เอ้ยอ่า
ตื่นเต้น
เฮ้ยตื่นเต้น
ผ่านแล้ว
เอ้ยเฮียมีคนโดนยิง ผู้หญิงโดนยิง เอ้ยเอ้ยฟัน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 แล้ว
ตาย
ไม่
พี่เจมส์ล่วงเหรอ
ตายตายตาย
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะอยู่ผม Shiro Kung นะครับหรือว่าจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็ใครเข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับนะใครกดติดตามก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับนะเห็นกำลังมาแรงเนาะเรื่องซีรีส์ Squid Game ครับผมนะอ่าซึ่งผมก็ไม่เคยดูมาก่อนนะว่ามันเป็นยังไงครับนะก็มาเล่นแบบ อาจจะเมาๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมไม่เคยดูซีรีส์เลยนะครับนะยังไม่ได้สมัคร Netflix เลยครับว่าจะไปสมัครดูอยู่นะครับนะว่าวันนี้เราอยู่กับเอ่อชาวแก๊งนะครับนะคุณ เจ พี เค ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เออมีพี่เจมส์ด้วยพี่เจมส์แล้วก็สุรศักดิ์ครับผมวันนี้มากันสี่คนนะไม่มีกิจทัศน์นะครับ อ่าโอเคแล้วก็ที่เห็นทั้งหมดนี่คือ เอฟ ซี นะครับนะ เอฟ ซี ตามมาได้ไงไม่รู้นะครับนะอยู่ดีก็เจอตามมาแบบโอ้โหงงมากครับผมอยู่ดีก็มานะอ่ะก็เดี๋ยวนี้จะเป็นไงเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับนะก็อาจจะแบบมีเมาเมาอื่นๆก็ต้องขอโทษด้วยผมนะซึ่งแก๊งผมเอ่อบางคนก็ยังไม่เคยดูหนังนะครับนะก็ ยังไงก็ต้องผิดพลาดประการใดขออภัย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไปพี่เจมไปคุณเจไป ลุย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 ไป ไอ้เท่าที่ดูมามันจะมีไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ A E I O U อ่ะที่เขาทำเป็นมีมอ่ะก็คือไอ้ ไอ้ตัวตุ๊กตาผู้หญิงอ่ะเออตุ๊กตาใช่
พี่ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
พี่เจมยังไม่ดูใช่ไหม
จะรอดไปได้เล่นเนี่ยจะรอดไหม
ต้นวิ่งมา
เฮ้ยผมว่ารอด
ซันเนี่ยซันมาดิซันเข้ามาเร็ว
ไอ้ซันมาเหรอเฮ้ยซันโต๊ดมาซันโต๊ดมาไงเนี่ยยังไม่รหัสยังไม่ออกเหรอ
ค่ะใช่ครับ
เอ้ยยังไม่ออกใช่ป่ะเออนี่ ซันโต๊ดนะครับ <laughs> โยรุนะครับนะมือหนึ่งยังอยู่นะครับนะนี่ยังรหัสยังไม่ออกนะครับ
ไม่ไม่ไม่มือหนึ่งครับมือสองแล้วตอนนี้
เอาเหรอ อ่า
เฮ้ย
อะไร
มันมันมันผลักได้คุณเจเอ้ยทำไมมันทำผักมาพุทธเนี่ยมันมีผักนะเอ้า
มันเอาไว้แก้
อ๋อมันเอาไว้แกล้งเหรอ
ใช่ใช่คือคือเกมเนี้ยเวลาตุ๊กตามันจะมันจะพูดว่า A I O U เป็นภาษาญี่ปุ่นอะ
พี่เทนมากับพี่พี่เทนมาพี่
เฮ้ยหยุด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  เยอะใครตาย เอ้ย เอ้ยล้นล้นล้น เอ้ยอ่า
ว้าวตื่นเต้น
เอ้ยตื่นเต้นเอ้ย
รอด้วยรอด้วย
ปึ้ง
มีคนโดนยิงตายไปแล้วนะเอ้าไอ้เหี้ยมึงเฮ้ยมึงผลักทำไมวะเฮ้ย
ทำไมท่าวิ่งผมไม่เหมือนคนแก่วะวิ่งโคตรช้าเลย เฮ้ย
บีบีเทนผลักคนนั้นน่ะ
เฮ้ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วอ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยเสี่ยวโดนแกล้งหมายผ่านแล้วเย่ คุณเจมส์สู้ๆพี่เจมส์ เอ้ย
เฮ้ยรอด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 
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไอ้ใครเป็นผลักขึ้นเนี่ย เอาเอาเอามีคนมีคนล่วง
เฮ้ยจานจาน
เอ้ย
สายตาเรา
โอ้ยทำอะไรกันเนี่ยโอ้
นี่ครบแล้ว อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยยิงเลยว่ะ
โดนยิง
ใครโดนยิงวะ
โอ้ยใครผลักเนี่ยแตกแตก
โอ้
เป็นยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
เกมอะไรอ่ะ
จานเกมไหวไหมเนี่ยพี่
มันไม่แก่เนี่ยพี่แก่ดู
โห
อ๋อ
สลักน้ำตาลน่ะโคตรยากอะเลยโคตร
เฮียแล้วแล้วแล้วยังไงเนี่ย
ก็เอาเมาส์อ่ะแบบลากไปอะพี่ได้แบบกูแบบเฮีย
จะไหวไหมเนี่ย
เอามาคุณเจทำท่างั้น
อีโมชิโร่เฮ้ยวงกลมว่ะได้วงกลม
เชี่ย
ให้ผมได้ดาวอ่ะ
ได้ได้ดาวอ่ะ
โอ้ easy ได้แล้ว
พี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว
ผ่านละ easy มาก
อะไรพี่แตกอะพี่
ไม่ผ่านแล้วเอาแต่
เอ้ยเฮียมีคนโดนยิง <laughs> ผู้หญิงโดนยิง
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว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 
พี่ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไอ้เฮียผู้หญิงโดนยิงกลางกระบาลเลย
ผ่านแล้วเดินเดินเดินได้เลยใช่ไหม
เดินเดินได้พี่
ใช่
โอเค
ไออยากรู้ว่าแม่งมีคนมีคนได้ร่มไหม
วงกลมมันง่ายอ่ะวงกลมมันง่ายอ่ะโหนั่นได้ดาวอ่ะ
มีคนได้ได้ร่มไหม
ลม ลมมายาพี่ตอนนี้นี่นี่พี่โดน
โดนผลักอะผมโดนแกล้งเนี่ย
โดนโดนมานี่โดนมานี่ แล้ว
F F C แกล้งไม่เลิกเลย เอ้ยคุณเจคุณเจระวังนะคุณเจระวังมันมันให้เอาไม้ไม้บอลตีกันเอง
พี่หยิบหยิบ หยิบเบสบอลตีเลยตีแล้ว
ไอ้ครับกูไอ้ครับ
พี่พี่ระวังพี่
เอ้ยอยู่อยู่อยู่เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้ใคร
เช็คไว้เช็คไว้
เรียเมียโลดเรียเมียโลด
ใครใครใครมาเล่นเราฟาดแม่งเลย
เคเคอยู่
เฮ้ยบีเอ็นตีพี่ไหมโอ้ไม่ตีบีเอ็นเฮ้ย
เอ้ยอย่าอย่าตีอย่าตีเองอย่าตีเองนะอย่าตีเองนะ
โอเคพี่โอเคโอเคโอเค
อย่าตีเอง
นี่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 มานี่มานี่
เออไปแล้ว
เฮ้ยเกาะกลุ่มไว้มันจะมีคนจะตีผมเชี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
ผมผมผมอยู่ที่สูงผมอยู่ที่สูงผมอยู่ที่สูง
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน เฮ้ยลงมาลงมาเกาะเกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้
เกาะกลมเกาะกลมลงลงใช่ไหมชิโร่ลงลงใช่ไหมผมผมลงแล้วผมลงแล้ว
มันมันมีคนจะตีผมไอ้เหี้ย มันมีคนจะตีผมโอ้คนดังแม่งโดนตลอดเลยอะไรกันวะ
ตาย
ไอ้เหี้ยช่วยผมด้วยพี่เจมส์พี่เจมส์พี่เอ้ยพี่เจมส์อย่าตีผมดิพี่อย่าตีผม
โอ้ได้เต็มเลย ได้เต็ม
ตายเลยหนึ่ง
พี่เจมส์เอาตีผมทำไม
โหลแตกที่โหล
พี่ไม่ได้ตีพี่ไม่ได้ตี
โหลแตก
โอ้พี่เจมส์
ใช่หรอพี่พี่ไม่ได้ตี
เออพี่เจมส์ตีผมตายเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวได้
โอ้ย
มองไม่เห็น
แม่งพี่เจมตีผม
เออ
เนี่ย
ฮะใช่เหรอพี่ตีไม่ตายไม่เหรอวะ
เออเมื่อกี้พี่เจมส์ลงมาตีผมไอ้เหี้ย
ไอ้บอล shiro kung โคตร เต็มที่เลยอะ
เออแม่งโอ้โหคนดังโดนตลอดอ่ะเหี้ย
เจเจลุมมันดิเจลุมเซย
เอฟ
เออได้ได้พี่ได้ได้
มันดิ
เอฟซีนี่แบบไว้ใจไม่ได้เลยโอ้โห
เอามันดิ เออ แตกแตก
ผมเป็นผู้ครับเป็นใคร
นี่ด้วย ตีมัน
ได้ได้พี่
ไม่หรอก
เบนตีมัน
ทันโต๊ะได้ไงล่ะไม่ใครอยู่ดูผมอยู่ไหน
เอ้ยมันยังตีกันได้มันยังตีกันได้อย่าเพิ่งไว้ใจกันมันยัง
ไม่ได้เหรอ
ได้อยู่
ตีกันได้
เอาไปเลยเอาไปกินเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันยังตีกันได้อยู่เฮ้ยเอาหมาหมาตาย
แตก
แล้วก็ปลากลัวปลากลัวตัวปลากลัวแล้ว
โอ้โหหน้าเละเลยกู
โอ้ไปนะ shiro kung
ไม่เป็นไรผมเกิดใหม่แล้วผม
อ่านตบดินี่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 ใครเยอะโอ้โห
ผมผมผมเกิดใหม่แล้วผมผมไม่นี่ผมผมยัด
เอางี้เลยเหรอ
Robux เมื่อกี้
โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันต้องมาแก้ปัญหานี้เรา
ไปแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเล่นไงวะตรงนี้ไม่เคยเล่น
เนี่ย
เฮ้ยชักเขยอร์
นี่ไงโหลเนี่ยใครเยอะที่บอก
แบบในเกม
ทำไงอะทำไงอะ
แล้วใครผลักผม
อ๋อชักเยอะใช่ไหมห้ามห้ามไม่ได้กันใช่ไหม
ตายพี่
โอ้โหแล้วอยู่คนละอยู่คนละฝั่งกันด้วย
คลิกว่า
double click double click double click
คลิกซ้ายตรง คลิกคลิกตรงไหนอะเสียงแดงเหรอ
คลิกตรงไหน
ใช่ครับเสียงแดงเสียงแดงคลิกคลิกรัวๆคลิกรัว
คลิกคลิกละ
เอ้ยคลิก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 เรามาอยู่คนละฝั่งกันคุณเจอยู่ฝั่งผม
ได้ชิโร่
พี่อยู่ซ้ายปะสีฟ้านะ
เฮ้ยทำไมทำไมฝั่งผมมันดึงเอ้าเอ้ามีคนล่วงเอ้าบิ๊กบอสล่วง เอ้ยเอ้ยปัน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 แล้ว
โอ้ ไอ้
ตาย
ไม่นะผมตาย
พี่เจมล่วงเหรอ
ตายตายตาย
พี่เจมเอ้าเหลือผมเหลือผมกับ เจ พี เค สองคน
สามสิบ
แล้วคือยังไงต้องรอเกิดเหรอ
เอออย่าหาใช้
มันมันมันดูได้พี่มันมันดูมันดูคนได้คือมันตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้เลยยกนอกจากจะยัด
ได้ได้
Robux
เท่าไหร่อ่ะ
หรือว่าพี่
สามสิบพี่
สามสิบเหรอ
ตรงนี้ว่าผมตรงนี้ผมว่าผมตายว่ะตรงนี้
โดนแล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้ระวังนะระวังนะคุณเจ
อ๋อนี่ที่มันเดาอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเอาใครมีคนดันผมโอ้ใครดันวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีคนดันโอ้จบแล้ว
มันดันได้เหรอเออใช่
เออมันดันได้เหี้ย
พี่ยัดโลบักเกิดไปแล้วนะที่เราตายเหรอ
ใช่ครับผมตายพี่ล่วงไหมมีคนดันผม
ตาย เอาแต่เออเอาแต่กันหมดเลย
เออ ลมตายกันละนาว
โอ้โหตายกันหมดเลยเนี่ยตายไปแล้ว
เออสควิดเกมเนี่ยเหมือนเหมือนไม่แบบเป็นเกมเหลี่ยมเลยขนาดเพื่อนยังไว้ใจไม่ได้อะ
ไปไปไปต่อไหมอีกอีกรอบไหม
เกมเหลี่ยมไอ้นี่เลย วี สอง เลยเฮีย คุณเจคุณเจสู้คุณเจสู้อ่ะแล้วครับจังหวะนี้ เจ บี เค ของเราเห็นไหมครับ เขาจะเลือกกระจกด้านไหน
ผมชนะแน่ชิโร่อ้า
อ้าวคุณเจ
กระโดดเลยไปหน่อย
เคแตกดิมเคแตก
สิบวิสิบวิ
ให้ทำอะไรอ่ะเลือกอะไรอ่ะ
อีเวนต์
มันไม่ใช่ด่านบางผมรู้แล้วช่วย
อ่ะผมเลือกสีแดง
ไม่ได้
ที่เลือกสีเขียว
โอเคครับมาเรามาดูกัน อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
พี่เลือกสีเขียว
เลือกเลือกสีเขียวเหมือนกันนะครับ
ตายไปดิ
อ๋อด่านนี้มันเป็นด่านนี้วะ
สันโตตายด้วยเหรอ
อ๋อ
มันเป็นด่านเหรียญอะคล้ายๆเป็นลูกแก้วอะ
สันโตตายเกมไปนี้สันโต
สีแดงสีโหล
เพลเยอร์ครับเพลเยอร์
สีแดงเหรออ่ะผมเลือกตาม
เอ้ยอยู่ฝั่งกู
มันเป็นในนี่
อุ้ย
เฮีย
มันเป็นให้เราดีด
เชี่ยตกใจ
ดีดลูกแก้วอะ เออมันมันเป็นดีดดีดลูกแก้วแล้วแบบว่าพูดอะไรอย่างเนี้ย
โคตรโคตรลุ้นลุ้นอะเกมเนี้ยโคตรลุ้นแบบมันต้องทายกันอะ
สีแดง
อืม
อ๋อคู่หรือขี้
อุ้ยเฮียผมตาย
เรียบร้อยแตก
พี่พี่เลือกแดงใช่ไหมเลือกอะไรอ่ะ
<laughs> ผมเลือกสีแดง
เอ้าพี่พี่พี่รอดเฉยพี่เลือกแดงนะ
โอ้พี่เจมส์
เรียบร้อย
และตัวเลือกสุดท้าย
ผู้ชนะก็คือพี่เจมส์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 
<laughs>
โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาชมนะผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะมันเหมือนแบบเหลี่ยมกันเองแหละคุณเจ
จายชิโร่
เออ
ตายกันหมดเลย
ตายหมดเลยอะคือแบบเพื่อนกันเองยังแบบยังเหลี่ยมกันนะถ้าเกิดเรามาเล่นเกมเนี่ย เออ อ่ะก็ชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะแล้วก็ติดตามให้ เจ พี เค ซันโตสก็ดีนะครับนะคุณเจฝากเลยไหมครับ
ก็ติดตามชิโร่เยอะๆครับผมคลิป
อ่าขอบ
ดีมากครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับนะอ่าคุณเจนี่เปิดทางให้ผมนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับนะบ๊ายบายนะครับทุกคน
ครับผม